โลกยุคปัจจุบัน เป็นโลกยุคสังคมออนไลน์ เราจึงต้องเรียนรู้และยอมรับต่อทุกการเปลี่ยนแปลง
ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ
หกถึงเจ็ด ชั่วโมงค่ะ
ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ
ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับ
สักประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงครับ
หก ชั่วโมงครับ
ประมาณ หก ชั่วโมงค่ะ
เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับ
แปด ชั่วโมงครับ
แปด ชั่วโมงค่ะ
สี่ ชั่วโมงค่ะ
ห้าถึงหก ชั่วโมงครับ
ความจำเป็นเร่งด่วนของปัญหาภัยออนไลน์ที่กระทบต่อเด็กและเยาวชนในปัจจุบัน ทวีความรุนแรงกว้างขวางและรวดเร็วมากขึ้น อาทิเช่น การระรานทางออนไลน์ การติดเกม การพนันออนไลน์ การใช้สื่อออนไลน์ไม่เหมาะสม โรงเรียนจึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านหน้าที่พลเมืองดิจิทัล
จนรวมมาถึงวันนี้เราก้าวข้ามมาถึงการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการดำเนินชีวิต ในขณะเดียวกันเนี่ยในเส้นทางที่มันมีความก้าวหน้า มันก็จะมีความเสี่ยงตามมาในหลายๆมิติ ซึ่งจะเห็นได้จากการที่เราได้ชมวิดีทัศน์เมื่อสักครู่ ประกอบกับข่าวช่องสามเมื่อเช้า เราก็จะเห็นว่าเด็กนักเรียนของพวกเราเนี่ยนะครับผูกคอตายด้วยการถูกหลอกทางโซเชียล หรือนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้ก็เกิดที่เชียงใหม่ ก็ในทำนองเดียวกัน แล้วก็ยังมีข้าราชการครูของพวกเรา มีประชาชนถูกหลอก แล้วเกิดขึ้นความเสียหายเนี่ยคิดว่ามากมาย อันนี้ต่อทรัพย์สินนะครับ แต่นอกจากนั้นก็ยังมีการนำเทคโนโลยีไปทำร้ายกันในเชิงมิติที่เป็นบูลลี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมมากมายในวันนี้
ภายใต้การบริหารงานของ สิบตำรวจตรีดอกเตอร์ณปดล นพเคราะห์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก จึงได้นำแนวนโยบายและจุดเน้น ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก ด้านความปลอดภัย ขับเคลื่อนสื่อโรงเรียนในสังกัด โดยมีเป้าหมาย เพื่อส่งเสริม สนับสนุน ให้โรงเรียนมีกระบวนการบริหารด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ นักเรียนมีภูมิคุ้มกัน การรู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยี หน้าที่พลเมืองดิจิทัล และมีทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การขับเคลื่อนโครงการการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ดิจิทัล หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ ด้วยกระบวนการนิเทศแบบ ไอ พี ดี ซี เอ Model ที่ส่งเสริมการเรียนรู้หน้าที่พลเมืองดิจิทัล มีกระบวนการดำเนินงานดังนี้ เริ่มจาก I สร้างแรงบันดาลใจผ่านคลิปวิดีโอ ถ้าเราทุกคนคือเครือข่ายของ เอ ไอ เอส ให้กับผู้บริหาร ครูผู้สอน ผู้มีส่วนร่วม ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรับรู้ เห็นคุณค่า มีความตระหนักถึงความสำคัญที่ต้องสร้างภูมิคุ้มกัน การรู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยี แผน การวางแผนการนิเทศ เมื่อสพม.ตากรับมอบนโยบายโครงการจากสพฐ.สู่การดำเนินการประชุมขยายผล ได้ร่วมกับโรงเรียนวางแผนงาน มีการแต่งตั้งคำสั่งคณะกรรมการดำเนินงาน โดยให้ผู้บริหาร คณะครู ทุกคนมีส่วนร่วม ร่วมรับรู้ เห็นคุณค่า มีความตระหนักถึงความสำคัญที่ต้องสร้างภูมิคุ้มกัน การรู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยี Do การปฏิบัติตามแผนการนิเทศ โรงเรียนมีการดำเนินการออกแบบการนำหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ ไปใช้บูรณาการในชั้นเรียน โดยการนิเทศภายใน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การนำหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ เช็ค ตรวจสอบการปฏิบัติตามแผนการนิเทศ ผลการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา มีดังนี้ ด้านกระบวนการบริหารจัดการ พบว่า โรงเรียนมีแนวทางการบริหารจัดการที่เป็นระบบ มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ทำให้โรงเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับรางวัลการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ดิจิทัล หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ อยู่ในระดับยอดเยี่ยม
โรงเรียนแม่ละมาดวิทยาคมได้นำหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์มาปรับใช้นะครับโดยใช้ ADDIE Model นะครับโดยใช้ พี ดี ซี เอ เป็นฐานนะครับมี ห้า ขั้นตอนที่ดำเนินการอยู่ครับหนึ่งก็เรื่องของการวิเคราะห์นะครับเราวิเคราะห์ความจำเป็น วิเคราะห์เนื้อหา วิเคราะห์ผู้เรียนนะครับตลอดจนวิเคราะห์แวดล้อมนะครับในส่วนที่สองก็เรื่องการออกแบบนะออกแบบเราได้วิเคราะห์ ให้พัฒนาครูโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานนะครับอันที่สามก็ขั้นตอนที่สามเป็นเรื่องการพัฒนา นะครับเราจัดกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้นะครับให้คุณครูได้ลงมือปฏิบัติธรรมโดยกระบวนการ Active Learning นะครับขั้นตอนที่สี่ การดำเนินการครูทุกคนนะครับครูทุกท่านเนี่ยต้องนำกระบวนการหลักการสอนเนี่ยไปใช้ในห้องเรียนโดยเปิดห้องเรียนเป็น Open Class นะครับโดยให้ผู้ปกครอง คุณครู คู่คุณครูบัดดี้นะครับตลอดจน ผู้สนใจนะครับผู้เชี่ยวชาญอาจจะเป็นสนเข้าไปชื่นชมแล้วก็เข้าไป ให้องค์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อให้ออกมาในในภาพขององค์ความรู้นะครับ ส่วนที่ห้านะครับเรื่องการประมวลผลติดตามประมวลผลเนี่ยโดยผู้บริหารแล้วก็คณะทีมงานวิชาการนะครับโดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี นะครับมาเป็นตัวกำกับในการดำเนินการครับ
ครับสำหรับผมแล้วคิดว่า หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์เนี่ยเป็นนโยบายของสพท เรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษานะครับ โรงเรียนจึงให้ความสำคัญ ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนทุกคน นะครับโดยให้คุณครูที่ผ่านการอบรมได้ขยายผล ให้กับคุณครูในกลุ่มสาระต่างๆเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องของการใช้ดิจิทัล นะครับ เรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเด็กส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับโลกของออนไลน์เพราะนั้นความปลอดภัยอาจจะไม่ใช่อยู่ที่สิ่งแวดล้อมบริบท อาจจะมาทางอากาศหรือมารอบๆตัวนะครับเพราะฉะนั้นเด็กต้องรู้เท่าทัน ในเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์นะครับเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กมีความปลอดภัยนะครับก็ถือว่าเป็นมาตรการหนึ่งนะครับก็ให้เด็กรู้ภัยออนไลน์นะครับแล้วก็ฉลาดใช้ดิจิทัลอย่างมีความสุขครับ
ด้านกระบวนการเรียนการสอน พบว่า โรงเรียนนำหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ไปใช้ในรูปแบบการเรียนการสอนบูรณาการในชั้นเรียนดังนี้
ด้านวิชาการหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์เราได้บูรณาการกับ หลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนแม่ละมาดวิทยาคม แปด กลุ่มสาระหนึ่งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ สาระคอมพิวเตอร์ โดยขยายผลให้กับคณะครูและนักเรียน
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือขั้นนำนะครับคุณครูจะ ให้ความรู้นะครับแล้วก็สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับภัยทางไซเบอร์นะครับโดยใช้วิดีโอนะครับหรือว่าภาพข่าวนะครับจากสถานการณ์ปัญหาต่างๆในชีวิตจริงนะครับเพื่อให้นักเรียนนั้นได้ตระหนักถึงนะครับภัยทางไซเบอร์นะครับขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับโดยคุณครูจะแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น ห้าถึงหก คนนะครับโดยวนเป็นฐานนะครับโดยฐานแต่ละฐานนะครับนำนะครับหลักสูตรนะครับในแพลตฟอร์มอุ่นใจไซเบอร์นะครับให้กับนักเรียนนั้นได้เรียนรู้นะครับในแต่ละฐานนะครับขั้นตอนที่สองเสร็จร้อยแล้วนะครับเข้าสู่ขั้นตอนที่สามนะครับนักเรียนก็เอานะครับความรู้นั้นนะครับมาอธิบายนะครับหรือว่าสรุปนะครับหน้าห้องหน้าชั้นเรียนนะครับเพื่อให้นักเรียนนั้นนะครับเพื่อนๆได้นะครับรับรู้แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมพร้อมๆกันนะครับสุดท้ายนักเรียนก็จะได้เรียนรู้นะครับหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์นะครับแล้วก็ทำให้นักเรียนนั้นมีภาวะนะครับป้องกันตัวนะครับแล้วก็ได้ตระหนักถึงภัยทางไซเบอร์นะครับ
ค่ะด้วยความที่ว่าเป็นครูชีวะสายเทคโนโลยีนะคะก็มีการนำหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์นะคะมาบูรณาการในชั้นเรียนของวิชาชีววิทยานะคะผ่านสมรรถนะสำคัญ ห้า ประการของผู้เรียนนะคะหนึ่งใน ห้า ประการนั้นก็คือความสามารถในการใช้เทคโนโลยีนะคะซึ่งถือว่าเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็การใช้เทคโนโลยีในโลกไซเบอร์ให้กับนักเรียนค่ะ
สถานศึกษาได้นำหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ มาบูรณาการร่วมกับรายวิชาหน้าที่พลเมือง เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจในการใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างถูกต้องและเหมาะสม และปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้เรียนจากโลกออนไลน์ อีกทั้งยังสามารถวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารสื่อโซเชียลมีเดีย เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ผู้เรียนในสถานศึกษาต่อไปค่ะ
หลังจากได้ศึกษาหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์นะครับของ เอ เอส นะครับแล้วก็ได้ ขั้นแรกเลยก็คือได้ให้นักเรียนนะครับเข้าไปศึกษาหลักสูตรในเว็บไซต์ของ เอ เอส อุ่นใจไซเบอร์นะครับโดย ให้นักเรียนทำ แบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็ ทำ ข้อสอบแล้วก็เรียนตาม session ต่างๆนะครับเป็นต้นไปนะครับหลังจากนั้นนะครับนักเรียนจะเกิดทักษะในการปฏิบัติงานเช่นการ สืบค้นข้อมูลในการทำรายงานนะครับโดยอาศัยว่าเราให้นักเรียนจะได้คัดเลือกข้อมูลที่เป็น fake news หรือว่าเป็นข้อมูลที่เป็น จริงครับแล้วก็ให้นักเรียนค้นหาข้อมูลได้อย่างหลากหลายนะครับทำให้นักเรียนเกิดทักษะ ในการทำงานทักษะในการเลือกใช้ข้อมูลต่างๆ
จากการจัดการเรียนการสอนส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ต่อนักเรียนอย่างไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
เธอเรียนหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์แล้วเธอนำไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างหรอ
อ๋อเราก็จะนำไปใช้ในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อยังไงล่ะ สมัยนี้มีมิจฉาชีพเข้ามาในโลกโซเชียลเยอะเลยใช่ไหม เราก็ต้องมีการใช้วิจารณญาณแล้วก็การกรองข้อมูล ไม่หลงเชื่อข้อมูลง่ายๆไงล่ะ
อ๋อ
พวกเธอคิดไงกับการบูลลี่ทางไซเบอร์อะ
การบูลลี่คนอื่นมันไม่ดีเลยนะ ถ้าหากเธอถูกบูลลี่บ้างเธอก็อาจไม่ชอบเหมือนกันแหละ
เราก็ไม่ชอบเหมือนกันเพราะการบูลลี่มันรุนแรงและอาจจะทำให้เด็กที่มีความเครียดอยู่แล้วเครียดมากขึ้น
ถ้าเราไม่ชอบสิ่งที่เขาทำอย่าทำตามเขาสิ
ด้านกระบวนการนิเทศ แอค ปรับปรุงแก้ไข ผลจากการนิเทศการใช้หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์พบว่า โรงเรียนมีกระบวนการบริหารจัดการที่เป็นระบบ มี best practice ที่เป็นแบบอย่างได้ ครูมีสื่อการเรียนรู้ดิจิทัลหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ดี สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะการรู้เท่าทันสื่อ หน้าที่พลเมืองดิจิทัล สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการออกแบบชิ้นงาน สื่อสร้างสรรค์ อินโฟกราฟิก เพื่อเผยแพร่ความรู้สู่ผู้อื่นในสังคมได้ จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจ พลังความร่วมมือของสพม.ตาก ผู้บริหารโรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย และแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่เป็นแบบอย่างได้ ครูมีสื่อการเรียนรู้ดิจิทัล หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ และมีแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนการสอน มีสื่อสร้างสรรค์ อินโฟกราฟิก ที่ส่งเสริมการเรียนรู้หน้าที่พลเมืองดิจิทัลที่มีประสิทธิภาพ และนักเรียนมีสมรรถนะด้านการรู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยีดิจิทัล มีภูมิคุ้มกัน สามารถใช้ชีวิตในโลกยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างมีความสุข